บางครั้งผมก็รู้สึกผิดนะครับที่ผมไปแอบแซวนายกหนูพี่หนูเสี่ยหนูของผมเนี่ยอยู่บ่อยครั้งเลยแต่ก็คงไม่ว่ากันนะขอกันกินมากกว่านี้ทำไมต้องว่าอย่างนั้นนะครับ ดูไปเนี่ยท่านนายกเสี่ยหนูพี่หนูของผมเนี่ยแกก็เป็นคนที่มีจิตใจที่มีเมตตา เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะครับก็เห็นเหตุการณ์อะไรที่มากระทบท่านก็ร้องไห้ร้องไห้หลายเหตุการณ์เลยทีเดียวนะครับอย่างวันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ท่านไปลงพื้นที่ดูผู้ได้รับประสบเหตุนะครับเป็นทหารที่เหยียบกับระเบิดเมื่อวานเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันครับ
ไกลหน่อยนะครับไกลนะครับไกลเห็นได้ไกลอยู่ข้างบนครับ
แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับเป็นเหตุการณ์ช่วงนั้นสถานการณ์โควิด -19 เสี่ยหนูในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขท่านก็ร้องไห้ร้องไห้กับเหตุการณ์นี้นะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ขอให้มั่นใจในพวกเรา แล้วเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
แต่ไปดูคอมเมนต์ทำไมบางคนบอกเป็นน้ำตาจระเข้น้ำตาจระเข้มันหมายถึงอะไร <laughs>